สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำน้ำมันจากบอระเพ็ดมาฝากค่ะสำหรับใครที่มีปัญหา ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน หรือผมหงอกก่อนวัย อย่ากังวลไปเลยนะคะ ลองมาทำน้ำมันบอระเพ็ดใช้กันก่อนค่ะ นอกจากนี้น้ำมันจากบอระเพ็ดยังช่วยในเรื่องผิวพรรณ ผิวหน้าและผิวกายได้อีกด้วยนะคะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ส่วนผสมก็มีเพียง2อย่างเองนะคะ ก็จะมีบอระเพ็ดและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ และบอระเพ็ดก็ควรจะเลือกท่อนที่อ้วนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายสมุนไพรค่ะ หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนำมีดปอกมาฝานเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะสำหรับบอระเพ็ดเป็นสมุนไพรที่นอกจากจะมีสรรพคุณทางยาแล้ว บอระเพ็ดยังมีสรรพคุณช่วยทำให้ผมดกดำไม่หงอกไว และยังช่วยรักษาเชื้อราบนหนังศีรษะ บำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย นอกจากนี้บอระเพ็ดยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผุดผ่อง ลดฝ้า ลดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จัดได้ว่าน้ำมันบอระเพ็ดมีประโยชน์ทั้งเส้นผมหนังศีรษะ และผิวหน้าผิวกายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้บอระเพ็ดเป็นชิ้นบางๆแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปทอดค่ะ จะใช้วิธีทอดแบบสมุนไพรโบราณเลยนะคะ จะใช้เป็นหม้อหรือภาชนะใบเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราทำปริมาณไม่มากค่ะ ใช้บอระเพ็ด100 กรัม ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 200 ml สำหรับการทอดสมุนไพรจะนิยมใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มนะคะ เพราะเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูง วันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพราะจะได้ประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีกด้วยค่ะ เทน้ำมันลงไปท่วมประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน และถ้าน้ำมันเดือดแบบนี้แล้ว ก็เปลี่ยนเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ เคี่ยวไปแบบนี้ประมาณ 30 นาทีค่ะ จนกว่าสมุนไพรจะกรอบนะคะ การทอดสมุนไพรวิธีนี้เป็นวิธีโบราณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวดน้ำมันไพลซึ่งความร้อนจะช่วยดึงสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรออกมารวมกับน้ำมันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราปรับเป็นไฟอ่อนแล้วนะคะ ความแรงของไฟประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งกรอบนะคะ ตอนนี้บอระเพ็ดก็แห้งกรอบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วค่ะ ยกลงจากเตารอให้เย็น จากนั้นเราจะนำไปกรองค่ะ จะใช้ผ้าขาวบางกรองหรือกระชอนถี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เทน้ำมันลงไป จะเห็นว่าสีน้ำมันจากใสๆกลายเป็นสีเข้มจากสมุนไพรเลยนะคะ และถ้าเราทำน้ำมันนวดจากไพล สีก็จะเป็นสีเหลืองสีเดียวกับไพลเลยค่ะ และในครั้งต่อไปจะชวนทำน้ำมันนวดน้ำมันไพลไว้ใช้กันนะคะ ต่อไปก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ ขวดที่ใช้ก็ควรจะเป็นขวดสีทึบแบบนี้นะคะ เพื่อรักษาคุณค่าของสมุนไพรไว้ไม่ให้โดนแดดค่ะ และวิธีเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะ อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ และวิธีใช้สำหรับเส้นผม ใช้หมักผมและนวดหนังศีรษะก่อนสระประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วค่อยไปสระผม สามารถใช้ได้ทุกวันที่เราสระผมเลยค่ะ และถ้าเรามีผมแห้ง ผมชี้ฟู ผมแตกปลาย ก็สามารถชโลมบางๆหลังสระผมอีกครั้งได้ค่ะ และสำหรับผิวพรรณก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเลยนะคะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายแล้ว ทาน้ำมันบอระเพ็ดเป็นประจำ ก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ลดฝ้าหน้าขาวใสอีกด้วยค่ะ น้ำมันบอระเพ็ดก็จะซึมเข้าผิวได้ดี โดยไม่ต้องล้างออกค่ะ อย่าลืมลองไปทำใช้ดูนะคะ น้ำมันบอระเพ็ด สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ